สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาสอนการใช้งานและติดตั้ง Prism Launcher แบบเบื้องต้นนะ โดยที่ไม่ได้เจาะรายละเอียดอะไรมากนะ โอเค เริ่มแรกนะฮะให้ทุกคนเปิดเบราว์เซอร์ที่ทุกคนใช้นะฮะ บางคนอาจจะเป็น Chrome Edge Firefox Opera หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ เข้ามาที่เว็บไซต์ Google ฮะ แล้วพิมพ์ค้นหา กดอันแรกนะฮะ เลือกอันแรก มันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Launcher ตัวนี้โอเคแล้วเราก็มากดที่คำว่า Download Now โอเคฮะ สำหรับตรงนี้ สำหรับใครที่ลง Windows มาใหม่ หรือ รีคอมมาใหม่ ให้สังเกตประโยคนี้ฮะ require จุดจุดจุด to run หมายถึงนะ ตามที่ขึ้น หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าให้ทุกคนติดตั้งตัวนี้ครับ กดที่ตัวนี้หนึ่งครั้ง เสร็จปุ๊บ ให้ทำการเซฟและติดตั้ง แต่ของผมติดตั้งไปแล้วนะ ตัวนี้ อันที่สองคือให้มาดูว่าคุณใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะ อันนี้จะเป็นของ Windows ของ Mac Linux แล้วก็ Steam Deck ก็คือ Launcher ตัวนี้สามารถเอาไปเปิดในโปรแกรม Steam ได้ด้วย อ่ะ กลับมาที่เนื้อหาหลักของเรานะสำหรับคนที่ใช้งาน Windows นะฮะ เน้นย้ำว่าต้องเป็น Windows หกสิบสี่ บิต นะครับผม บางคนจะถามอีก Windows หกสิบสี่ บิต ดูยังไงนะ ให้ทุกคนกดปุ่มคีย์ลัดนะ Windows บวกตัว I บนคีย์บอร์ด แล้วมันจะเข้าหน้า Setting ให้ทุกคนเลื่อนลงไปที่เลือกที่ System เลื่อนลงมา กดคำว่า About แล้วสังเกตตรงนี้ครับคำว่า System Type System Type หกสิบสี่ บิต ตรงนี้ เรามากดที่ Install แล้วเราก็จะได้ตัว Prism Launcher Setup มา เรากดดาวน์โหลดแล้วเรารอไป อันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตของแต่ละบุคคลนะฮะว่าช้าเร็วแค่ไหน ทำการดับเบิลคลิกเพื่อเปิดฮะ กด next ถ้าสำหรับใครที่อยากจะสร้าง Desktop Shortcut นะฮะ ให้ติ๊ก Desktop Shortcut ไปด้วย แล้วเราก็กด next ส่วนอันนี้จะเป็นที่เก็บอะโดยค่า default ปกติเนี่ย มันจะเก็บไว้ให้ใน Drive C แล้วก็ username ของเรา เราสามารถเลือกที่เก็บได้ด้วยการกดปุ่ม browse แล้วก็อยากจะเอาไปเก็บไว้ใน Drive ไหน โฟลเดอร์ไหน ก็แล้วแต่ท่านเลยฮะโอ้อันนี้มีตัวเก่าอยู่ ช่างมาเถอะ แล้วเราก็กดปุ่ม install ฮะ แล้วก็รอไปอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตของแต่ละบุคคลนะฮะ รอไปฮะ fast forward ภาพโอเค หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าให้เรากด finish ทีนี้ถ้าทุกถ้าสมมุติว่าเป็นของทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ คือมันจะโล่งโจ้งไม่มีอะไรเลย แล้วก็ account เนี่ย นี่ นี่ ถ้าเป็นของทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ สิ่งแรกที่ให้สิ่งแรกที่เรามาถึงปุ๊บให้เราทำเลยก็คือเข้ามาที่ setting ดิ่งอีกแล้ว มาดูที่ Java เนาะอ่ะถ้าใครที่ลง Java ไว้ในเครื่องแล้ว ให้กดตรวจหาอัตโนมัติ ให้เราเลือกเป็น Java สิบเจ็ด นะสำหรับใครที่เล่นเวอร์ชั่นใหม่กว่า หนึ่งจุดแปด เนาะโอเค ส่วนอันนี้ คลิก Java Skip Java เช็คกับ Skip Java Wizard ก็คือมันจะมีบางครั้งที่เราไปเล่นเวอร์ชันเก่า แล้วมันใช้ Java เวอร์ชันแปด โอเคหน้านี้เราไม่มีธุระอะไรกับมันนะ เรามาที่บัญชี นี่เห็นไหม ให้เราสำหรับใครที่มี ไอ ดี แท้นะครับ ให้เรามากดตรงนี้เพิ่มบัญชี Microsoft แล้วมันจะให้ลิงก์เรามา ให้เราเอาลิงก์นี้ไปเปิดบนเบราว์เซอร์ที่เราใช้งาน และให้เราเอารหัสเนี้ย รหัสที่ผมคุมดำอยู่เนี่ย ไป Copy เปิดลิงก์บนเบราว์เซอร์ อ่ะพอทุกคนล็อกอินเสร็จปุ๊บ ให้เรากดยอมรับ อ่ะระบบก็จะบอกว่าเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถปิดหน้านี้ได้แล้ว แล้วก็สามารถปิดเบราว์เซอร์เราไปได้ ทีนี้ก็มาดูทางนี้ต่อ เห็นไหม ชื่อบัญชีเราขึ้นมาแล้ว ชื่อบัญชีเราขึ้นมาแล้ว แล้วสิ่งที่เราจะพูดในหัวข้อต่อไป ปกติมันจะไม่มีเนี่ย ปกติมันจะไม่มีอย่างเงี้ย เราก็จะมาพูดถึงหัวข้อต่อไปนั่นก็คือ วิธีการสร้างโปรไฟล์ ให้ทุกคนกดปุ่มเนี่ย ปุ่ม add instance ถ้าเป็นของใครยังไม่มีนะ เอ่อช่างมันไม่เกี่ยว <laughs> อะไรมันเป็นลูกเล่นเฉยๆให้เรากด add new instance แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มา หน้านี้มีความสำคัญยังไง หน้านี้จะเป็นตัวกำหนดทั้งโปรไฟล์ รวมถึง mod ที่เราจะเล่น ให้เราเลือก ถ้าใครอยากจะเล่น mod แบบวานิลาแบบลงเอง custom เอง ให้เลือกเป็น custom ใครอยากจะเล่น mod pack จะของ CurseForge เอฟ ที บี ก็มาเลือกตามนี้นะฮะ อ่ะ กลับ กลับมาที่ เอาแบบเล่นเองก่อนเนาะ อ่ะ อย่าง อย่างของเนี่ย Pixelmon เนี่ย อ่ะ mod pack Pokemon อ่ะ เราก็ แต่ว่าวิธีทำจะคล้ายๆกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอน ก็คือสมมติเราอยากจะเล่น อ่า หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ แล้วกัน แล้วลง mod ของ Fabric เลือกติ๊กเรื่องของ Fabric ไว้ นี่ ผมต้องทำต่อไปก็คือกด แต่เนื่องจากผมไม่ โอเคเดี๋ยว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  โอ เคเดี๋ยวเราจะมาพูดต่อไป อ่ะพอเราสร้างโปรไฟล์เสร็จอันนี้เนื่องจากผมไม่ได้แบ่งกลุ่มเอาไว้ไม่ได้แบ่งกลุ่มเนาะ มันก็จะ มันรวมกันอยู่อย่างนี้ วิธีแก้ไข สมมติเลยเราแบบ change group อ่ะเรา อ่ะตั้งกลุ่มเป็นวานิลาอ่ะสมมติเราอยากจะเล่นกลุ่มวานิลาอ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนอันนี้จะมาอยู่ข้างล่างละ จริงๆถามว่าแค่นี้เสร็จเลยใช่ไหมใช่ครับ สำหรับการเข้าไปเล่น ตัวเกมเนาะแต่ถ้าใครอยากจะลง mod ให้ทุกคนมาคลิกขวาหรือคลิกตรงนี้กด edit โอ เค เราก็มาที่ mod อ่ะตอนนี้มันยังโล่งๆอยู่เนาะยังไม่มีอะไร ให้เรามากดปุ่มนี้ฮะถ้าใครเลือกเป็นภาษาไทยเนาะ กดดาวน์โหลด mod สิ่งแรกที่เราต้องลงนะฮะถ้าเราเล่น Fabric คือ Fabric เอ พี ไอ กด select และ confirm อ่ามันก็จะลงให้ ตัวต่อไป Sodium select แล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็นการลง mod แสงเงานะฮะโซเดียมกับไอริส แล้วก็เลือก select แล้วก็ confirm ข้อดีของไอตัวนี้ที่คนที่เล่น mod pack หลายๆคนจะรู้ก็คือ เวลาเราลง mod อะไรที่ต้องการ mod เสริม มันจะเลือกให้อัตโนมัติ อย่างเช่น ลูกรักของผม mod ตัวนี้ แล้วเราก็เลือก อ่ะโอเค เรามาเลือก select เหมือนเดิม อ่ะแล้วเราก็มากด review อ่ะทุกคนจะเห็นนี่ไหมอันนี้คือ mod เสริมของ Tweak ถ้าเป็นการลงตัวเกม Minecraft ปกติเราต้องไปหาเอง หรือ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เรามันจะติ๊กมาให้ เราก็กดโอเค แล้วก็รอ โอเค ตอนนี้ Tweak กับ mod เสริมของเขาได้ลงมาหาเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการลง Resource Pack ฮะ ก็มากดที่ Resource Pack ทำเหมือนเดิมเลย กดดาวน์โหลด Resource Pack สมมุติผมเอาตัว Faithful หกสิบสี่แล้วกัน ชอบใช้นะฮะทำเหมือนกัน กดอย่างนี้ กดตรงนี้ เข้าไป หรือตอนนี้ Resource Pack กับ Mod อยู่อยู่นี่แล้ว ต่อไปก็แสงเงาฮะ เราสามารถดาวน์โหลดได้จากในนี้เลย อย่างเช่นสมมติผมจะเอาตัว Complementary แล้วกัน เรากดทำเหมือนกันเลย กดคลิก ทีนี้ พอเราเสร็จปุ๊บ อันนี้เราอาจจะไม่เห็นนะ แต่ที่แน่มันนี่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราก็มาดับเบิลคลิกที่โปรไฟล์เราอีกครั้ง เพื่อเล่นเกมฮะ อ่า
Press enter to enable the narrator.
อ่าฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเกมที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเบาเสียงเพลงก่อน ปิดไปเลยเออ วิธีตรวจสอบฮะ มาที่ Video Setting Shader ฮะ เห็นไหม Complementary มาแล้ว ตัว Resource Pack ก็มาตรงนี้ เห็นไหม Faithful เข้ามาแล้ว แล้วก็เข้ามาเล่นได้ นี่นะสำหรับใครที่ อ่ะ เดี๋ยวผม โอเค Pigment <laughs> โอเคนะ แล้วก็มาตรวจสอบได้ แต่ว่า นี่ ตอนนี้พร้อมเล่นแล้วฮะ เล่นในซิงเกิลก็ได้ หรือจะเล่น multiplayer กับเพื่อนก็ได้ เราสามารถปรับแต่งได้นะไอ้ launcher ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งได้ เราสามารถมาปรับแต่ง เราสามารถปรับแต่งได้นะ เราอยากจะได้ธีมยังไง อันนี้ก็จะเป็น Simple โอ เอส X โดยส่วนตัวผมชอบ Simple มากกว่า อ่ะ Simple Color Dark อย่างเงี้ย Light อ่ะ Simple Color Dark แล้วก็สามารถเลือกได้นะว่าอยากจะได้เออโปรไฟล์แบบไหน Background แมวเนี่ย อ่า เนี่ยที่ผมเล่นให้ดูทีแรกเนี่ย เนี่ย เนี่ยแมวเนี่ยน้องแมวเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ สมมติเราเลือก background แมวเป็นแบบนี้ เห็นไหม อ่า หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ เออ เออ อ่ะหรือว่าเออเอางี้ก็ได้เออ แล้วก็เนี่ย เราก็สามารถปรับแต่งโปรไฟล์ได้นะฮะตามที่เราอยาก ตามที่เราอยาก มันใช้คำไม่ถูกอะเอาเอาเป็นว่า มันปรับแต่งโปรไฟล์ได้ สมมติใครไม่ชอบแบบหน้า Prism Launcher แบบปกติ เราสามารถปรับแต่ง ธีมเราสามารถปรับ สมมติเราไม่ชอบ widget ที่ปกติที่เป็นสี เราไม่ชอบ widget ปกติที่เป็นสีขาวหรือว่าเราจะตามระบบก็ได้ ส่วนพอผมชอบสีดำเนาะ close แล้วก็จะได้โปรไฟล์ที่หน้าตาแบบนี้ setting มา ขอปรับ ตรงนี้หน่อย แล้วก็มาปรับที่ simple ปกติอ่ะโอเคเออนี่ เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะ เรียกได้ว่าปรับแต่งกันสนุกเลย แล้วก็ เป็นการ จบ การสอน การใช้งาน Prism Launcher เบื้องต้นนะสำหรับใครที่ มีคำถามอะไรนะสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ และลิงก์พวกตัว ดาวน์โหลดเนี่ยจะแปะไว้ให้ใน description เนาะ
โอเค
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ หายตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ